โอดเลยชื่ออะไรไม่ได้ครับไม่ได้ครับมันเป็นโอดของบริษัทชื่ออะไรก็บอกดิเขาถามไม่ชื่ออะไรแล้วพี่แล้วผมทำตามหน้าที่ครับผมมาส่งอาหารถามว่ชื่ออะไรก็อยากรู้ว่าคนอื่นเขาขึ้นแต่เธอบอกไม่ขึ้นผมก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกันครับพี่ก็อยากถามว่าชื่ออะไรไงทําไมมาตรการมันไม่เหมือนกันหมดทุกคนพี่ฟังผมก่อนนะพี่ใจเย็นๆอย่าไปใครครับก็บริษัทเขาออกมาว่าห้ามไลเดอร์ ขึ้นตึกหรือขึ้นอาคารที่พักอาศัยของลูกค้าให้ลูกค้าลงมารับด้านล่างแต่ติ๊กไปแล้วนะเมื่อกี้ว่าต้องการที่จะไม่อยากที่จะสัมผัสของครับก็ผมเข้าใจก็เขาหมายถึงว่าให้แขวนเอาไว้หรือตรงไหนไม่ใช่ว่าให้ขึ้นไปบนตึกพี่เข้าใจผมด้วยนะครับสรุปชื่ออะไรจะบอกได้หรือยังเบนเออรหัสของผมคือเนบนเอกเคทอแปดเจ็2 2> บสองครับ บอกชื่อไม่พี่ผมทำตามนะพี่ม <า S 1> วันนึงแล้ววันเนี้ยจริงพี่จริงผมไม่ได้โกหกมีปัญหาทุกเรื่องเลยเวลาตัดายผ่านบัตรเครดิตแบบเน,นี้ยจะไม่ส่งบ้างจะแขวนเอาไว้บ้างแต่ถ้าตัดใจเงินสดนั้นแม่งโดถึงเที่ยงก็ยังรอกูอสายดีตัดผ่านบัตรเครดิตนะเว้ยพี่ครับผมทำตามกฎของบริษัทจริงครับมึงทำไม่ชัวร์นะเดี๋ยวถ้ากูรู้มึงไปส่งใครถึงห้องไม่เดี๋ยวมึงโดนไม่มีครับวางไว้ครับ